กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมช่อง BeaMZilver นะครับผมวันนี้เราจะมาสอนลง mod พระเจ้าในเกม GTA SAN นะครับผมก็ตามเว็บไซต์นี้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ลิงก์ใต้ description นะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ทำการ downgrade ตัวเกม GTA SAN บน Steam นะครับผมก็ไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับผมทำสอนไว้แล้วนะครับผม downgrade ตัวเกมลงมาก่อนนะครับให้เป็นเวอร์ชัน1.0 ตามคลิปเลยนะแล้วก็มาลง mod พระเจ้าได้เลยตามคลิปนี้นะครับผมก็มาดูกันเลยกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับนี่แล้วก็กด start download ตรงนี้ นี่ครับผมรอโหลดจนเสร็จนะครับ โอเคเมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ mod เลยแบบนี้นะครับแล้วก็มาเปิดโฟลเดอร์นะครับผมที่ลงเกมนะครับผมใน Steam นะครับก็เปิดหาไฟล์ในเครื่องแบบนี้นี่ครับโฟลเดอร์ที่ลงเกม GTA SAN นะครับด้านขวามือนะด้านซ้ายคือ mod ที่เราจะลงนะครับผมให้เพื่อนทำการนำไฟล์ตามนี้เลยนะโป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่ครับ4ไฟล์ครับลากเข้ามาในโฟลเดอร์ที่ลงเกมแบบนี้เท่านี้ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไวไหมก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปสอนวิธีใช้ในเกมกันเลยครับผมปะโอเคครับเราก็เข้ามาในเกม GTA SAN แล้วเรียบร้อยนะครับผมให้เพื่อนทำการกดปุ่ม F7 บนคีย์บอร์ดนะครับเพื่อเปิดเมนู mod พระเจ้าแบบนี้นะครับผมวิธีใช้นะครับเหมือนเดิมครับผมปุ่ม numpad นะครับด้านขวาของคีย์บอร์ดนะครับเลข2คือลงแบบนี้เลข8คือขึ้นแบบนี้เลข4คือซ้ายเลข6ขวาแล้วก็เลข5คือ enter แบบนี้นะครับผมกดปุ่ม0เพื่อย้อนกลับมาหน้าแรกแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอ ใส่ God Mode แล้วก็ดาวไม่ขึ้นก่อนนะครับผมแล้วก็มาเรียงลำดับตั้งแต่เมนูแรกกันนะครับเมนูแรกคือ Teleport ก็คือ Warp นะครับกดเข้าไปเลยนะครับผมจะบอกวิธีใช้นะครับเมนูหลักๆที่เราใช้กันนะครับหรือว่าที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ Teleport นะครับมาที่นี่เลยอันนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้เก็บนะครับผมพวก รางวัลอะไรต่างๆในเกมนะเนี่ยมีจุดสเปรย์นะครับเราก็เอาสเปรย์มาฉีดพ่นตรงนี้ได้นะครับมีหลายจุดเลยเห็นปะ spray track ตรงนี้นะครับผมมันก็พาวาร์ปมาเนาะต่อไปอันนี้ไม่แน่ใจนะครับHot Shows หรอเป็นจุดอะไร landmark หรือจุดที่มันสูงหรอ อันนี้มันน้ำนะ เว้ยแล้วเราได้เงินด้วยเหรอนี่ไง เว้ย มาอยู่ตรงนี้เฉยเลย snapshot น่าจะเป็นจุด ถ่ายรูปหรอ snapshot landmark อะไรประมาณนี้ปะ น่าจะประมาณนั้นนะครับผม oyster อันนี้อยู่ในน้ำ เก็บหอยเหรอ อยู่ในน้ำไป snapshot เหมือนเดิมดีกว่า มาอยู่ที่เมือง SF นะครับผมย้อนกลับมาตรงนี้ไม่มีอะไรต่อไป Liberty City นะครับ Liberty City ก็เป็นเมืองใน GTA 3 นะครับผมแบบนี้นะครับว่ามาไม่มี NPC เลยนะครับต่อไป Waypoint นะครับผมเราจะกด ESC นะครับไปที่ Map ครับผมแล้วก็เลื่อน นะถ้าเกิดเราอยากวาร์ปไปที่ไหนนะครับเลื่อนไปเลย สมมุติผมอยากวาร์ปมาที่ไหนดีวะอันนี้ Area 51เหรอ สมมุติเราจะวาร์ปมาที่ นี่ฮะชายหาดเมือง LS นะครับ กดคลิกขวานะครับ คลิกขวานะครับ เพื่อ mark จุดแบบนี้ แล้วก็ back กลับมานะครับผม แล้วก็มากดเลข 5 ที่ waypoint แบบนี้นะครับผมมันก็วาร์ปมาแล้ว แต่ว่า map มันไม่โหลด งงมากนะครับ อันนี้ out of car น่าจะออกมาจากรถนะครับ out of remote car อันนี้ไม่แน่ใจ teleport into nearest seat นะครับ ไม่มีรถแถวนี้ก็จะวาร์ปเข้ารถไม่ได้ เราก็ ใช้นี้วาร์ปเหมือนเดิมนะครับ นี่ วาร์ปแบบนี้ดีกว่าเนาะ จะได้มาเมืองอื่นด้วยประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ เมนูต่อไป spawn นะครับผมมี car มี pet มี player model นะครับ car ก็รู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นรถแน่นอนนะครับ ที่เราจะใช้กันเลยคือตรงนี้เอา car model นะครับ manual ก็คือการที่เรารู้ชื่อรถนะครับ เราก็จะพิมพ์นะครับชื่อรถไปแล้วก็เสกนะครับ แต่เราไม่รู้ก็มาที่ all car model นะครับ จะมีชื่อนะครับ แบบนี้เห็นปะ ถ้าเพื่อนๆที่เล่น GTA จำชื่อรถได้อะไรแบบนี้ก็เลือกรถเอานะครับ นี่มีรถ Food Truck Hot Dog ด้วย แล้วก็รถพวกสปอร์ตนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นมอไซค์นะครับ มี F400 นะครับ ทอร์นาโดก็รถนี่เลย คลาสสิกประมาณนี้นะครับ นี่ดูน โอเค มีรถหลากหลายเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยเล่น GTA SAN และจำชื่อรถได้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นลีมูซีน แบบนี้ นี่ฮะเสกรถตามใจได้เลยนะครับผมโอเคเนาะ ต่อไปออกมานะครับ Pet Spawning คือเสก NPC นะครับมาที่ All Pets ตรงนะครับผมเข้ามาก็สามารถ เสก NPC เนี่ยมาเกิดหน้าเราแบบนี้ได้เห็นปะต่อไป Spawn Option นะครับ น่าจะตั้งให้ NPC ที่เราเสกมาถือปืนได้นะครับ แล้วก็เป็น God Mode ได้ เมนูต่อไปนะครับผมตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับ Object ก็น่าจะ Spawn นะครับ พวก Object อะไรต่างๆนะครับ นี่อุ้ย อะไรเนี่ยเซเว่นเหรอ เอามาทำไมก่อน เดี๋ยวออกอย่างไงวะเนี่ย โอ้ยมันมีเยอะมากนะครับ เป็นหมื่นชิ้นเลยอะต่อไปนะครับ Vehicle Option นะฮะ น่าจะปรับได้นะครับ ให้รถเป็น God Mode หรือว่าอะไรต่างๆ แต่เราลองขึ้นรถคันนี้ดู ปรับให้รถเป็น Car God Mode นะครับ ให้รถอมตะนะครับ ก็กด on ไปนะครับ รถไม่มีวันพังนะครับ ให้ ซ่อมตลอดเวลา แล้วก็ ไม่มี damage ในรถนะครับ แล้วก็ไม่เปื้อนไม่อะไรเอา on ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ save car option ก็คือ save รถนะครับ ที่เราแต่งที่เราอะไรแล้วประมาณนี้ ซ่อมรถแบบนี้ได้วาร์ปไปในรถได้โอ้โหเพื่ออะไรเนี่ย กลัวใช้แล้วแบบเกมมันจะ crash นะครับ พวกนี้มันมีให้เล่นเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ delete car ลบรถได้ ล็อกรถ ล็อกประตูได้ freeze car ได้ ตรงนี้มีให้เลือกเล่นเยอะมากนะครับผมต้องลองไปเล่นดูเอานะครับ car part <laughs> อันนี้คืออะไร เอาประตูออกมาทำไม งงมากนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจ เราไม่เล่นตรงนี้ color เปลี่ยนสีรถนะครับ อันนี้น่าจะเป็น color 1นะครับ ถึงจะเปลี่ยนได้ ใช่ใช่นี่ครับ เปลี่ยนสีรถตรงนี้ได้นะครับ หรือจะอันนี้ก็ได้ นี่จะมีแค่นี้ แต่ว่าสีเยอะๆตรงนี้ครับ 200 กว่าสีนะครับ มันเป็นโค้ดสี นะฮะ เปลี่ยนสีตรงนี้ได้นะครับผม เอาสีที่มันสว่างสว่างกว่านี้หน่อย อ่ะ ประมาณนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นลายรถนะครับผมต้องเป็นรถที่ ใส่ลายได้ด้วยนะ ถึงจะปรับได้ ต่อไปเทอร์โบนะครับ ใส่เทอร์โบในรถได้ super brake เราไม่ใช้นะตรงนั้น Gravity Modifier คือผมบอกเลยว่าเทรนเนอร์ใน GTA SAN แม่งรายละเอียดเยอะมากนะครับ บางที มันเยอะเกินไปนะ option ตรงนี้นะครับ Helpful มาดูกันนี่คือ God Mode ที่ผมปรับนะครับ ตั้งแต่แรก นี่แบบนี้นะฮะเอาลงรถ Health Loop น่าจะเป็น เลือดแบบไอ้นี่ปะ เลือดไม่ลดหรือเลือดไม่เสียอะไรแบบนี้แต่เราไม่ใช้เราใช้ God Mode แล้วนะครับ Mobile Radio คือเปิดฟังเพลงนะครับ ระหว่างที่เราเดินอยู่นะ อันนี้คือดาวไม่ขึ้นนะครับ ใช้บ่อยนะครับ Limited Ammo นะครับ ปืนไม่ต้อง เนี่ย no reload นะครับ ไม่ต้อง reload กับกระสุนไม่หมดนะครับ กระสุนไม่จำกัด แล้วก็ never try ไม่เหนื่อยนะครับ Air brake เราไม่ใช้อยู่แล้ว save game save game ได้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ save เลือกสล็อตแล้วก็ save ได้เลย แบบนี้ นี่ครับ Give Health นะครับผมเติมเลือด อันนี้เติมเกราะ เห็นปะของแต่ง อันนี้คือเพิ่มดาวลดดาวแต่เราไม่ใช้นะ Unlock all islands นะครับผมก็คือปลดล็อกนะครับ map หรือปลดล็อกเกาะนะครับผม ทุกเกาะนะครับเราไปได้โดยดาวไม่ขึ้นนะครับ reload ไวนะครับไม่ต้องเปิดเพราะเราไม่ต้อง reload Fire proof ก็คือกันไฟนะครับทนไฟนะครับผม Free healthcare น่าจะไม่เสียเงินเวลาเราตายแล้วเข้า โรงพยาบาลนะ น่าจะใช่ อันนี้คือ free jail ไม่ติดคุกหรอ ใช่ไหม หรือว่าเข้าไปได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร Unlock all interior นะครับ เราสามารถเข้าได้ทุกที่นะครับ ที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สถานที่ที่มันคือเรายังเล่นไม่จบใช่ไหมล่ะ แต่เราสามารถเข้าได้ อย่างเช่นพวก ร้านสะดวกซื้อต่างๆ Add Money นี่จำเป็นสุดเลย เพิ่มเงินนะครับ เราอยากได้กี่บาทกี่เหรียญพิมพ์เข้าไปได้เลย ตรงคีย์บอร์ดพิมพ์ด้านบนนี่เห็นปะเอาเป็น 1 ล้าน แบบนี้นะครับ แล้วกดเลข5นะครับ เห็นปะมุมขวาเงินเราขึ้นมาแล้ว นี่ตามที่เราอยากได้เลยนะครับผมจะให้มันเยอะกว่านี้ก็พิมพ์ตามสะดวกนะครับ Kill Explode ก็คือฆ่าแล้วก็ระเบิดตัวฆ่าใครวะฆ่าตัวเองหรือเปล่ายังไม่เคยใช้นะครับ ไม่อยากใช้ <laughs> Gang War น่าจะเป็น ปรับให้ gang war กันได้นะครับ Player Stat นะครับผมปรับความอ้วนนะครับ กล้ามได้เลือดได้ แล้วก็ทักษะการขับรถ ทักษะการบิน ทักษะของการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เพิ่มได้แบบนี้ เห็นปะเพิ่มแบบนี้เลย นี่เลย อัปเกรดได้หมดนะครับ ตรงนี้ ให้อ้วนให้ผอมได้ตามใจชอบเลยนะฮะ โอเค ต่อไปอะไรเอ่ย Unfuck Map ไม่แน่ใจนะครับ มาต่อไป fun นะครับผมก็จะเป็นในส่วนที่มันสนุกสนุกอ่ะตามชื่ออ่ะ นะครับรถไม่ล็อกสักคันเลย แบบนี้คือเราขโมยได้เลยใช่ไหม ใช่ สมมุติเรา off ล่ะ แล้วไปขโมยคันนี้ รถคันนี้มันก็ไม่ล็อก เดี๋ยวลองคันอื่นดิ คันนู้นคันนู้นคันนู้น ปุ๊บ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 คันนี้ล็อกหรือเปล่า ไม่ล็อกเว้ย เออ free cutscene น่าจะไม่มี cutscene Drive on water น่าจะขับรถบนน้ำได้นะ เดี๋ยวเราต้องลองนะครับ อ่ะ เปิดแล้วครับ นี่ อ๋อ ล้อเป็นอย่างนี้เลย นี่ไง ก็เหมือนเราใช้สูตรรถลอยน้ำประมาณนั้นอ่ะ โอเคครับ ลงน้ำแล้ว แบบนี้ครับ เหมือนใช้สูตรรถลอยน้ำนะครับ แต่เราไม่ต้องใช้สูตรไง เราใช้เทรนเนอร์แทน แบบนี้ครับ จะบอกว่ามีหลายเมนูนะครับ ที่ผมลองทดสอบแล้ว แล้วมันก็เกม crash เด้งหลุดหลายรอบแล้ว <laughs> ผมเข้ามาหลายรอบแล้ว จะมีอันเนี้ย เมื่อกี้ผมกดอันนี้แล้วมันหลุดไปนะครับ crash ไป บางอันก็บอกว่าผมบอกแล้วนะครับว่าอันไหนที่มันจำเป็นหรือว่าใช้บ่อยผมก็จะสอน ใช้นะครับ มันมีหลายอันนะครับ เพื่อนๆต้องลองไปเล่นดูนะครับ ดูดิ รายละเอียดมันเยอะกว่าภาค 4 ภาค 5 มากนะครับ พวกเทรนเนอร์ No Visual Water ก็คือไม่มี น้ำไม่สมจริงนะครับ ไม่ต้องมีแบบ น้ำไม่ขยับอะน้ำไม่พลิ้วไหวฟิสิกส์ไม่มีเฮ้ยแกงม่วงมันจะยิงเรา ไอพวก 2 ตัวนี้มันวอนมากนะครับ Weapon Packs นะครับ ผมก็เลือกแพ็กปืนได้เลย มา เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ นี่จบ โอ้โห เต็มเลยเว้ย ตำรวจจัดการมาหน่อยดิ นะครับ จะมีแพ็ก1แพ็ก2แพ็ก3นะครับ เลือกได้เห็นปะจะมีหลายปืนนะครับ นี่ แพ็ก3ก็จะเป็นนี่ปืนเก็บเสียงนะครับ โป๊ะ แบบนี้นะครับ มีเยอะเลยเห็นไหมตามหมวดหมู่นะครับ ตามแพ็กที่เขาจัดไว้ให้ หรือว่าจะ give weapon ตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือก ทีละอันนะครับ นี่คาตานะแบบนี้นะครับผม give jetpack นะครับ ก็นี่ เสก jetpack ขึ้นมา max weapon skill นะครับผมก็เพิ่ม skill นะครับผมทักษะนะครับ การถือปืนใช้ปืนของเรานะครับผม นี่แบบนี้ อันนี้ก็คือลบนะครับ เราไม่ลบเราใช้ อันนี้ clothes นะครับผมการแต่งตัวนั่นเอง ไม่รู้ว่าเปลี่ยนอะไรได้มั่งนะ เหมือนจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีเสื้อบ้านเราไม่ได้ซื้ออะ time and weather นะครับ ก็คือเวลานั่นเองนะครับ หรือว่าสภาพอากาศนะครับ preset ก็คือตั้งมาแล้วมีเที่ยง มี7โมงเช้า เที่ยงคืน3ทุ่มนะครับผมเราใช้ตอน7โมงเช้าแล้วกันนะครับ ดี อันนี้ manual ไม่แน่ใจนะครับ time scale weather นี่ตรงนี้สำคัญเลยสภาพอากาศนะครับ sunny LA sunny SF นะครับผมนี่สภาพอากาศแตกต่างกันนะ แล้วก็ปรับฝนตกนะครับผมแบบนี้ คือสภาพอากาศเยอะมากเพื่อนดูดีมี 200 กว่าสภาพอากาศ sunny แล้วกันนะครับ โอเค extra extra นี่ sunny ดีกว่านะครับ ต่อไป freeze time นะครับ เราอยากให้มัน7โมงครึ่งตลอดเวลานะครับ แล้วก็ freeze weather นะครับ ให้สภาพอากาศไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะครับ โอ้โห พวกแก๊งนี้มันมาอีกแก นี่ฮะ current day ประมาณนี้ครับผม โอเค trainer setting นะครับ ปรับไซส์ อ๋อ นี่ไง ความสูง ความกว้างตรงนี้ได้นะครับ โอเค text scale ให้มันใหญ่ขึ้น แบบนี้ปรับอย่างนี้ได้นะครับ ให้มันมุมมุม ริมริมขึ้นไปเลย แบบนี้ ปรับแต่งเทรนเนอร์นะครับ Rainbow Speed Clear Custom นะครับ Rainbow ตรงนี้ก็ ไม่ลงลึกตรงนี้ดีกว่านะครับ มาออกมา Mission Loader น่าจะ ให้เราไปเล่น Mission หรอ ให้วาร์ปไป Mission Loader Cancel เมนูเยอะมาก Animation นี่อันนี้สำคัญเลย Animation นะครับ นี่ทำอะไรอะ่ะ กดปุ่มกดตู้ ATM อยู่ Animation นี้ นะครับ มีเยอะนะ เยอะมาก Animation นะครับ เป็นท่าทาง โอ้ยชีต ผมลืมบอกเมนูนี้ไปชีตตรงนี้นะครับ อยู่ใน Fun นะ ตรงนี้ครับชีตเข้ามาครับ มันจะมีอะไรให้เล่นอีกเยอะเลย นี่ เราจะปรับให้รถนะครับ เป็นสีดำทั้งเกมเลย มันดำให้เราไหม นี่จะเป็นคันอื่นครับ ตรงนี้จะไม่ดำนะ เป็นคันอื่นตรงนี้ นี่ดำแล้ว นี่ เป็นรถที่เราจะเห็นนะ มันจะเริ่มดำแล้วนะครับ ทั้งรถทั้งเมืองนะ อันนี้ Beach Party น่าจะเป็นการปรับแต่ง ชุดเราโอ้โหโคตรเท่อะดูดิ ดูรองเท้าดิ Blow up อ๋อขาผมว่าถ้าผมกดน่าจะ หลุดนะ มันน่าจะระเบิดรถอะ บูมไม่หลุดว่ะ นี่ครับ ระเบิดรถทุกคัน หมดเลย Car fly ผมยังไม่ได้สาธิตให้ดู ก็คือรถมันบินได้นะครับ เดี๋ยวเรา ขอยืมรถสักคันหนึ่งนะครับต้องเป็นรถ อ๋อ ต้องปรับใหม่ด้วยนะครับ ต้องขึ้นรถก่อนแล้วก็กด on อย่างนี้ใช่ไหม ได้ยัง โอ้นี่ไง บินแล้วบินแล้วบินแล้ว กดเลข8นะครับ เพื่อเหิน นี่เลข8บน numpad อะนะครับ นี่เห็นปะ กด2น่าจะกดหน้าลง เลข8คือเหินขึ้นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ รถบินได้ รถเหาะได้ โอ้ ดีนะไม่ตายนะครับ แล้วก็ปิดไปตรงนี้ มีอะไรให้เล่นเยอะนะครับ Cloudy Weather นะครับ ปรับได้ ตรงนี้เหมือนเป็นเล่นแบบ เหมือนเราใช้สูตรนะครับ แต่ว่าเป็นใช้ใน Trainer แทน Elvis Life อันนี้ Extra Sunny ก็ปรับ Fast Time Fat ปรับให้อ้วนได้เห็นไหมแบบนี้ นี่แบบนี้เลย Gangland พวกนี้มันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่ เสกรถก๊อปมาทำไมวะ Guest Car Guest Car ไหน Guest Car ไม่เห็นมีอะไรเลย Hydra เสก Hydra มา jetpack มันก็เหมือนเสกปกติเนี่ยแต่ว่า อันนี้มันตั้งให้เราเลย นี่ครับ เหมือนมันคือสูตรที่เราพิมพ์กันนี่แหละแต่มันอยู่ในเทรนเนอร์แล้วเทรนเนอร์ใส่ในเมนูมาให้เราแล้ว นะครับนี่ Rose Monster Truck Muscle นี่กลายเป็นคนมีกล้าม นินจามีคาตานะ นี่ครับมีร่มชูชีพ Pink Car ปรับรถให้เป็นสีชมพูทุกคันในเมือง Predator นะครับ Rainy Ranger Sandstorm Skinny ก็คือปรับให้ตัวเองผอมเห็นปะไม่มีเนื้อไม่มีไขมันแล้ว Stamina นี่รถสีชมพูหมดแล้วเห็นปะ เราปรับเมื่อกี้นี้ นี่เสกลิมูซีนมา เสกนี่เครื่องบิน stunt มาอุ้ยเอ้า ขับมาชนยังไงล่ะพี่ Vehicle Skill นะครับตั้งนะครับทักษะการขับรถให้เต็ม Vortex นี่เสก นี่ครับรถสะเทินน้ำสะเทินบก เรือสะเทินน้ำสะเทินบกนี่แบบนี้ นะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกนะสอนใช้เมนูที่มันหลักๆอะนะครับที่มันจำเป็นนะครับที่ผมจะบอกเลยคือมี warp เนี่ยแหละใช้บ่อยนะครับ warp ไปนู่นไปนี่นะครับหรือ spawn ก็คือเสกรถนะครับผมที่ใช้บ่อยนะฮะ แล้วก็ปืนแล้วก็เวลาสภาพอากาศนะเวลาผมเล่น mod พระเจ้าหรือ mod Trainer ใน GTA IV GTA V ผมใช้อยู่แค่นี้แหละมาขับอะไรมาขับวนอะไรตรงนี้นะ <laughs> ต่อยแม่งเลยเฮ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจ มันขับวนกันทำไมวะอยากรู้ขอรถได้ไหมอุ้ยเอ้าตำรวจชนแบบนี้ได้ไงเนี่ย ถ้าชนแบบนี้ ผมขอรถเลยแล้วกันโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการสอนนะครับลง mod พระเจ้าในเกม GTA SAN เนาะโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมน่าจะมาสอนลง mod เป็นตัวเมนูแต่งรถนะครับผมให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะใน GTA SAN นะครับผมก็ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ